ทุกคน ทุกคนบอกว่า โอ้ย อันนี้เราก็ไม่สบายนิดหน่อย คนบอกว่าขนมนี้เผ็ดสุดๆบอกว่าเป็นพริก พริกสาลายเขียว พริกสาลายเผ็ดร่วมพริกเขียว กินอ่ะ กินไหมคะ ว้า น้องเรานะคะ มากินกันเลย กินฟุ้งออก อือหือ กิน เอ๋แม่ฝากเป็นไรเนี่ยเอ้ย ตื่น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  อือหือกินท่วม กินมันเบือกไข่เน่า พริกหุงขุนจมูก อ้าวไม่แล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไปตรงนี้ โอ้ย นี่น้องเหนื่อยมาก กินชูนออกมาเลยทุกคน เออเอออยู่เลย อือหือแก โอเคแกนั่นเหมือนโอ้ไข่เน่าไข่เน่าแล้วพริกโอ้ลายจมูก มาอีกแล้วเต้า เต้า อยากกินขนาดนั้น ฝากไปไม่ได้นะ บอกเลย ไม่ต้องมาเลยนะ
อย่า
น้องมันจะแย
อุ้ย่
งอ่ะ
อุ้ย
เอาไปแล้ว
นี่ เฮ้ย
เป็ด มันกลิ่นชุ้งเลยทุกคนทุกคนดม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 
เอานี่
เออ
มานี่มานี่
กลิ่นชุ้งอ่ะกลิ่นชุ้งกลิ่นชุ้งเลยนะ
มานี่มานี่
โอเค อือหือหยิบไม่ได้เลยกลิ่นชุ้งออกมา อีกแล้ว
น้องจะเล่นด้วย
โอ๊ ย เอออย่าเล่น ผีหลอก
นี่นี่ น้องจะเล่นด้วย
โอ้ยก็เล่นกับน้องไปก่อนสิน้องมันจะแย่งขนมหนูเนี่ย
น้องไม่กินหรอกน้องกินเป็นที่ไหน
เราจะมากิน ไปโน่น
นี่
อืมกินมันชง
มัมมัม
เอาออกมันไม่ได้ตอนนี้ ดู แต่มันไม่เป็นสีแดงทุกคนดู เนี่ยมันน่ากินตรงไหน มันเป็นมันเนี่ยน่ากินตรงไหน เนี่ยน่ากินตรงไหน
อะไรคะ
โอ้
อุ้ม
โอเคนะ
มามา มา มา มานี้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 
นี่ก็ ก็บอกว่าตรงนู้นก่อน
เฮ้ย แย่งหนุ่มน้อง อ่า เอาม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 า อะไร
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เธอดูตัวน้องเซ่แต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 ่ แต่มีน้องแล้ว
แย่งมาเลยแย่งมาเลย ไหน อะไรอ่ะ แย่งผมมาได้ไง
เพชรด้า เราเราหกขวบแล้วนะ อยู่ชั้นปสามแล้วนะโรงเรียนเราอะ วิทยานนท์ ใครไปเรียนที่นู่นบ้าง เริ่มแล้ว ว้าว น้องเปิดเพลง
เอ๊ะ เก็บไปน้องเลย เออมานี่ เดี๋ยวแกล้งน้อง
เสียงดังอ่ะ
แล้วเป็นไรอ่ะน้องจะเล่น
ห้าวแบบนี้
ไหน เออ
อ่า โอ้ จะมากินด้วยกัน เก่งชง มันเผ็ดมาก เธอ อืม เออ